อะไรอ่ะ
ปากเลย
งัดมาเลยตัวใหญ่มากโอ้
ใหญ่ใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวขัดเดี๋ยวมันหัก
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวคันมันหัก
ตัวใหญ่จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดแป๊บนึง
ไม่หลุดเต็มปากเลยนะมด
สายมันจะขาดแล้วดิ
ใหญ่
โอ้เต่านี่นะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่แล้ว
เอายังไงอ่ะ นี่ถือ ถือคันถือคัน เฮ้ย เดี๋ยวน้าลงไปเอา
จะทำนั่นนะตรงไหน
ไม่ได้ปลาได้เต่า
โอ้โหมันดึง ยี่สิบโลครับยี่สิบโลครับนั่นนะ โอ้โหหย่อนปุ๊บมาเลยอ่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตกปลาได้เต่า
ยี่สิบโลเลย
โอ้ แล้วปลดยังไงล่ะทีนี้
นึกว่าเป็น